สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนล ครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินมาแซ่บครับผม หมกหน่อไม้ครับผมหมกหม้อหน่อไม้แล้วก็ตำบักถั่วเผ็ดๆใส่น้ำปลาร้านัวๆครับผม บรรยากาศ ฝนตกรินครับผมฝนตกออกไปไสก็บ่ได้ครับผม มันได้กินอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ผักก็มีบักแตงครับผมแล้วก็ ผักขาเนาะครับเนาะผักชะอมเนาะหรือว่าผักสุภาพครับผมแล้วก็มะเขือครับผม ผักคุณเลือดครับผม มาแซ่บๆนำกันครับผม บ่หลายหิวข้าวแล้วครับ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันแซ่บๆเด้อครับ ออกไปไสก็บ่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ฝนตก ตก ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับตกแบบตกบ่แรงครับตกแบบ รินๆแบบปรอยๆครับ อืม อืมครับผม อืม หมกหม้อหน่อไม้ อืม แซ่บครับผม บ่ได้กินโดนแล้วหมกหน่อไม้หมกหม้อครับผม หมกหน่อไม้ใส่ <coughs> หมูสามชั้นครับพี่น้อง แซ่บๆหอมๆเนาะ อืม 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 แซ่บตัวแล้วครับผม ตำบักถั่วหมกหน่อไม้ ฝนก็ตกดีดีครับปีนี้ ฟ้าฝนดีครับปีนี้ อืมแซ่บ อืม มีเสียงรบกวนนิดหน่อยเด้อครับพี่น้อง อืม อืม จวดจ้าดขนาดครับ หมกหน่อไม้ตำบักถั่ว <laughs> อืม อืม น่าแซ่บครับผมตำบักถั่วหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับเนาะ อืม โอ้แซ่บคักครับผม ตำบักถั่วเผ็ดๆแล้วก็หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะครับเนาะ แซ่บๆโอ้ บ่ได้กินโดนนะแซ่บครับผม กับลูกโดด มันมีแต่ลูกโดดนะครับเหลือ <laughs> ลืมบ่ลืมไปว่าใส่ใส่ลูกโดดแล้วเอา พริกดิบมากับนำครับก็เลย จวดครับ โอ้ แซ่บครับพี่น้องสุดเท่านั้น จั่งใดก็ ฝากนี่เด้อครับฝาก กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องฝากกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าว ชาแนล นำเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับ พ่อพี่น้องที่เขามาติดตามขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับขอให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับมื้อนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ